มีเพื่อนๆคนไหนจำรายการคดีเด็ดได้บ้าง ก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับตำรวจกับคนร้าย เออไม่ใช่คนร้ายดิ เป็นชาวบ้าน อ้าว ก็คือคนร้ายนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมายร้ายแรงอะไรมาก แล้วมันก็จะเป็นเรื่องตลกตลกน่ารักน่ารักใช่ไหม ตำรวจกับโจรแบบนี้ โดยที่เขาก็จะมีการจำลองเหตุการณ์เกี่ยวกับประสบการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจคนนั้นเคยเจอนะ แล้วก็เอามาทำเป็นฉาก แล้วก็จะมีพิธีกรคนหนึ่งที่หน้าตานิ่งมาก แล้วก็คำพูดนิ่งๆใช่ไหม พูดแบบงงๆอ่ะ แต่ก็ดันขำ ทีนี้ชาวต่างชาติเขาชอบมากเลย โดยเฉพาะเรื่องที่เป็นคดีเกี่ยวกับการที่ไปจับพวกชนไก่เล่นไพ่แล้วตำรวจไปแล้วก็วิ่งหนีไปซ่อนตามจุดต่างๆแบบเนี้ย ต่างชาติเขาโคตรชอบเลยครับ แล้วยิ่งในช่วงหลังๆ YouTube เขามีซับที่แปลเป็นภาษาต่างชาติให้ด้วย เขาดูเขาก็ยิ่งชอบกันใหญ่เลย เพราะว่าเขาเข้าใจแล้วว่าคนวิ่งหนีเพราะเหตุใดกัน ทีนี้มีชาวต่างชาติคนหนึ่ง เขาเป็นชาวออสตินจากรัฐเท็กซัสในสหรัฐอเมริกาครับ เขาว่าเขาเคยเป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวีสารคดีอาชญากรรมเล็กๆในท้องถิ่น ตอนนั้นได้ย้ายมาอยู่ประเทศไทย ก็พบกับอาชญากรรมเวอร์ชั่นไทย ที่ทั้งจริงจังแล้วก็ตลกแบบไม่ตั้งใจด้วย เขาบอกว่ารายการคดีเด็ดเนี่ยแหละเป็นรายการที่เขาติดใจมาก ดูแทบจะทุกวันเลยก่อนนอน ตอนแรกก็เปิดทีวีในโรงแรมหาช่องดูอะไรไปเรื่อยๆนะ ยูทง YouTube จนมาเจอรายการที่ดูเหมือนบ้านๆมาก แต่ว่านักข่าวนะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง คนถูกจับทำหน้าเศร้า แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมแทบจะกลั้นหัวเราะไม่อยู่เลยก็คือ บางคนหนีตำรวจไปซ่อนในโอ่ง บางคนก็กระโดดหนีไปในป่ากล้วย แล้วก็นั่งหลบในพงหญ้าเหมือนทหารพราน บางคนติดอยู่ในรูระบายน้ำ แต่ก็ยังถือไพ่แน่นอยู่ในมืออยู่เลย ผมนั่งดูแล้วก็หัวเราะคนเดียวแบบบ้าคลั่ง นี่มัน comedy หรือว่าดราม่ากันแน่ หลังจากนั้นผมก็ติดรายการคดีเด็ดเหมือนเป็นคนไทยติดละครเลยตอนนั้น มันทั้งสนุกทั้งมีจังหวะทั้งมีเอกลักษณ์ เสียงเอฟเฟกต์ซาวด์แทร็กที่เหมือนบิวให้เป็นหนังแอคชั่นเกรด B นักข่าวพูดเหมือนกำลังสืบคดีระดับ เอฟ บี ไอ เออผมว่าก็จริงนะ นักข่าวนี่จริงจังมากเลยไม่ได้เข้ากับเนื้อเรื่องเลย เออมันก็เลยตลกไปกันใหญ่ แต่สิ่งที่รายงานก็คือจับวงป๊อกเด้งใต้ถุนบ้านหรือบุกบ่อนไก่กลางป่า และทีนี้ก็เจอตอนหนึ่งเป็นตอนชนไก่ครับ เขาบอกว่านี่มันเป็นคำที่ผมไม่เข้าใจในตอนแรกนะ แต่ตอนนี้ผมก็เริ่มเชียร์ไก่เพราะรู้มาจากรายการนี้แหละ ตอนแรกผมถามแฟนว่าคนไทยเขาชนไก่กันจริงเหรอ เธอก็หัวเราะแล้วบอกว่ามันก็เหมือนมวยนั่นแหละ แต่ว่าเป็นเอาไก่ไปตีกัน ผมก็คิดในใจว่าโอเคมันฟังดูป่าเถื่อนนะ แต่เดี๋ยวขอดูหน่อย พอวันรุ่งขึ้นผมก็เปิด YouTube ดูแล้วก็ดูคลิปไก่ชนในสนามแบบจริงจัง วันต่อมาผมก็ได้ดูข่าวบุกจับบ่อนไก่ที่มีคนวิ่งหนีแบบกระเจิงเลยบางคนก็สไลด์ตัวลงบ่อน้ำบางคนก็กระโดดปีนรั้วแล้วก็ลื่นตกพงหญ้า ทุกอย่างนี่มันเหมือนเป็นหนังแอคชั่นที่ไม่ได้วางแผนมาก่อน ผมเริ่มสงสัยว่านี่เป็นวัฒนธรรมใต้ดินหรือเปล่าที่มีสไตล์เฉพาะตัวของไทย เพราะข่าวแนวจับโจรที่ตลกขนาดนี้ผมว่าคงมีแต่ประเทศไทยที่ทำได้ วิ่งแบบไม่คิดชีวิตแต่ว่าโดนจับเพราะว่ารองเท้าติดในโคลนก็มีเนี่ยคือฉากโปรดของผม ผมเคยดูข่าวที่ ก็คือรายการคดีเด็ดนั่นแหละแต่เขาเรียกเป็นข่าวนะเขาบอกว่าเป็นข่าวที่ตำรวจล้อมจับบ่อนไพ่กลางสวน ทุกคนวิ่งหนีบางคนก็กระโดดลงน้ำบางคนซ่อนในท่อแต่ว่ามีคนหนึ่งนะที่วิ่งได้รวดเร็วมากแล้วก็ลื่นล้มเองเพราะว่ารองเท้าแตะหลุดเขากลิ้งไปชนกอไผ่แล้วตำรวจก็ตามมาพอดี อันนี้เป็นฉากที่ทั้งน่ารักและน่าเศร้าในเวลาเดียวกัน คือเขาไม่ใช่อาชญากรโหดร้ายอะไรเลยเขาแค่คนธรรมดาที่อยากจะเสี่ยงดวงแล้วพลาด แต่เขาดันทำตัวกลัวความผิดเหมือนไปฆ่าใครตายแล้วก็ถูกจับในจังหวะที่มันปันๆเหมือนหลุดออกมาจากหนังตลก ทีนี้เขาบอกต่อว่าแต่ผมก็รู้สึกเอ็นดูนะเวลาที่มีคนถูกจับในข่าวแบบนี้ผมรู้สึกว่าการเล่นพนันมันผิดกฎหมายแต่ในไทยการรายงานข่าวนั้นนะมีความเป็นมนุษย์อยู่สูงมาก คุณจะเห็นคนที่ร้องไห้ตอนที่โดนจับคนที่แก้ตัวแบบตลกๆอย่างเช่น ไม่ได้เล่นแค่มานั่งดูไพ่เฉยๆมานั่งกินข้าวบ้านเพื่อนแต่เขาเปิดวงเฉยเลยหรือไม่ก็ผมไม่ได้แทงไก่ผมแค่เอาไก่มาเดินเล่น ผมคิดว่าคำพูดเหล่านี้มันน่ารักเกินไปสำหรับข่าวอาชญากรรมแต่ก็นั่นแหละที่นี่คือประเทศไทยเท่านั้น ยิ่งดูข่าวเหล่านี้มันก็ยิ่งทำให้ผมน่าหลงรักคนไทยมากขึ้นพวกเขาไม่มีความรุนแรงแบบประเทศอื่นจะเต็มไปด้วยอารมณ์ขันแล้วก็สะท้อนชีวิตจริงของคนธรรมดาทั่วไป บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้านะแต่ผมว่าเนี่ยมันคือดราม่าที่มีชีวิตจริง ต่อมาก็มีเพื่อนชาวต่างชาติเขาถามผมว่าเป็นไงอยู่ไทยเบื่อไหม ผมตอบว่าไม่เลยดูคดีเด็ดทุกคืน บางทีก็เปิด YouTube ดูย้อนหลังตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็หัวเราะอยู่คนเดียว คนไทยก็คงจะดูจนเบื่อแล้วเลยไม่เห็นว่ามันพิเศษนะแต่สำหรับผมแล้วการได้ดูข่าววิ่งหนีตำรวจเพราะบ่อนไพ่แล้วก็ไปซ่อนใต้ต้นกล้วยเนี่ยมันคือไฮไลท์ของวันนั้นเลย อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของเขาเป็นข่าวตำรวจจับโจรที่สามารถดูได้ทั้งครอบครัวเด็กยันผู้ใหญ่เลย มีคนหนึ่งเป็นชาวเม็กซิโกเขาบอกว่า เขาอยู่แถวแถวสุขุมวิทก็ได้เปิดทีวีช่องท้องถิ่นตอนนั้นนะสมัยก่อนเลยแล้วก็ได้เจอรายการที่มีชื่อว่าคดีเด็ด ตอนแรกนึกว่ามันคือซีรีส์หรือว่าหนังอาชญากรรมแบบใน Netflix ปัจจุบันนี้แต่ว่าดูไปแค่สามนาทีนะหัวเราะจนน้ำตาไหล แล้วก็จะถามเพื่อนคนไทยในร้านบ่อยๆว่าเขาวิ่งหนีอะไร เขาวิ่งหนีอะไรกัน คือผมว่านี่ไม่ใช่แค่การนำเสนอข่าวแล้ว แต่การตัดต่อภาพซูม เสียงเอฟเฟกต์แล้วจังหวะการเล่าเรื่องเป็นแบบไทยมากเลย มีอยู่ตอนหนึ่งตำรวจก็แอบไปบุกจับบ่อนใต้ถุนบ้าน แล้วผู้ต้องหาก็วิ่งหนีไปซ่อนในไหดินข้างบ้าน อ่าก็น่าจะหมายถึงโอ่ง ตอนนั้นผมคิดในใจว่านี่มันการ์ตูนลูนี่ตูนหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง ผมก็เลยเริ่มติดรายการนี้ทันที ทุกคืนก่อนนอนผมก็จะเปิดดูย้อนหลังใน YouTube ผมดูเพื่อขำเพื่อผ่อนคลายหลังจากทำงาน และที่สำคัญผมได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยแบบเรียวๆจริงๆละเอียดละเอียดจากคดีเด็ดเลย อย่างในเม็กซิโกถ้าเกิดว่าใครโดนจับเรื่องการพนันหรือว่าชนไก่อะไรแบบนี้มันจะเป็นข่าวเครียดมาก แต่ว่าในไทยนี่กลับเต็มไปด้วยความน่ารักน่าเอ็นดู บางคนที่โดนจับยังหัวเราะอยู่เลย บางคนก็ให้สัมภาษณ์ว่าแค่มากินข้าวไม่ได้มาเล่น ผมนี่ขำลั่นร้านเลยตอนนั้น ผมว่าคดีเด็ดเนี่ยเป็นเหมือนกระจกวิเศษที่สะท้อนชีวิตของคนไทยในแบบที่ไม่ต้องปรุงแต่ง ผมชอบมาก เพราะว่าทำให้ผมรู้สึกว่า เมืองไทยน่ะไม่เครียดเกินไปแม้แต่เรื่องผิดกฎหมาย ก็ยังสามารถเล่าแบบมีอารมณ์ขันได้ อ่ะก็เหมือนคลิปก่อนที่ผมทำนะ ที่ต่างชาติเขามองว่าคนไทยเนี่ยเอาเรื่องเครียดมาเล่าเป็นเรื่องตลกตลกได้หน้าตาเฉยเลย แล้วก็มีชาวเยอรมันอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อก่อนไม่ได้รู้จักรายการคดีเด็ดเลย ทีนี้วันหนึ่งน่ะ ลูกชายของแฟน เปิด YouTube เอ๊ะ ลูกชายของแฟน อ้าว ก็ลูกเธอไม่ใช่เหรอ หรือว่าเป็นลูกติดของแฟน เออ แปลกเหมือนกัน งง เขาบอกว่าดูอะไรบางอย่างที่มีตำรวจเยอะๆ แล้วคนก็วิ่งกันเต็มจอ ตอนนั้นนึกว่าเป็นหนัง แฟนบอกว่าไม่ใช่หนังนี่ข่าวจริง ฉันอึ้งมาก เพราะว่าในเยอรมันข่าวแบบนี้มันจะถูกเสนอด้วยโทนซีเรียส ตึงเครียด แล้วก็เน้นกฎหมาย แต่ว่าในคดีเด็ดนะจะมีเสียงประกอบที่ตลกมากเลย คนเล่าเรื่องใช้ภาษาชาวบ้าน และกล้องก็ซูมหน้าอย่างกับละคร ฉันก็เริ่มดูบ่อยขึ้นแล้วก็สังเกตเห็นอะไรหลายๆอย่าง อ๋อผมว่าหลายๆคนที่เป็นชาวต่างชาตินะ เขาคงจะนึกว่าเป็นรายการข่าวจริงของคนไทยนี่แหละ นึกว่าเป็นแบบเสนอข่าวรายวันจริงๆอะไรแบบนั้น ไม่รู้ว่าเป็นแบบวาไรตี้ อามาต่อเธอก็บอกว่าสังเกตเห็นอะไรหลายอย่างเลย สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ผู้ต้องหาหลายคนไม่ได้ดูเป็นคนร้ายเลย หลายคนดูเหมือนลุงป้าบ้านข้างๆ หรือไม่ก็ป้าร้านขายข้าวที่ตลาด มีบางคนตอนที่หนีตำรวจไปซ่อนในกองฟาง บางคนขับมอเตอร์ไซค์หนีจนรถล้ม แล้วก็ยืนขึ้นมาหัวเราะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บางคนตลกมากหนีเข้าไปซ่อนในรถตำรวจ ในตอนนั้นฉันก็เข้าใจทันทีว่าสังคมไทยนะมีความซับซ้อนสูงมาก กฎหมายอาจจะชัดเจน แต่ว่าชีวิตจริงไม่ได้ขาวดำเสมอไป คนไทยรู้ดีถึงสิ่งนี้ และนี่ก็เป็นความเห็นของต่างชาติครับที่เขาดูคดีเด็ดแล้วนึกว่าเป็นรายการข่าวจริง แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันตลกมากชอบมาก อ่ะก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ